ห้า มือถือราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาท สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะพามาดู ห้า มือถือในราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับ ว่าจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจและจะมีสเปคอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่น Samsung Galaxy A สามสิบเอ็ด สำหรับรุ่น Samsung รุ่น Galaxy A สามสิบเอ็ด นะครับ ก็เปิดตัวเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ จอให้มาขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว มาพร้อมกับจอ Water Drop Display ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล ส่วนค่าความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด พี พี ไอ มาดูทางด้านของชิปและหน่วยประมวลผลกราฟิกนะครับ ชิปมาพร้อมกับทางด้าน MediaTek Helio พี หกสิบห้า Octa-Core ความเร็วนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ให้มาเป็น Mali จี ห้าสิบสอง สำหรับทางด้านของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับเวอร์ชัน Android สิบ ครอบทับมาด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แรมมีให้เลือก สอง ความจุนะครับ สี่ และ แปด กิกะไบต์ ส่วน ROM มีให้เลือก หนึ่ง ความจุนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และรุ่นนี้เพิ่มการ์ดได้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ส่วนกล้องหลังนะครับ ให้มาที่ สี่ เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลักนะครับ จะให้ความละเอียดมาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro ความละเอียดให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซล และเลนส์ Depth Sensor นะครับ ให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับ มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลเลยทีเดียว สามารถบันทึกวิดีโอได้ เอช ดี สามสิบ เฟรม สำหรับจุดเด่นนะครับ ก็อยู่ที่กล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ซึ่งให้มาค่อนข้างเยอะมากๆ และทางด้านของ Bluetooth นะครับ มาพร้อมกับเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ยู เอส บี Type C นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ รองรับเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี และรูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ค่อนข้างให้มาอึดนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ และยังรองรับการชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ สำหรับสีมีให้เลือก สาม สี สีดำ สีน้ำเงินนะครับ สีขาวและสีแดง ส่วนราคาณปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาถึงรุ่นที่สองนะครับ เป็นมือถือจากค่าย vivo นะครับ สำหรับ vivo รุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าสเปคนะครับ ก็จัดเต็มไม่แพ้กับทางด้านรุ่นอื่นๆเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า vivo ให้สเปคอะไรมาบ้าง มือถือรุ่น vivo วาย สามสิบเอ็ด นะครับ ก็เปิดตัวเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าแปด นิ้ว เป็นจอ Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับจอ Water Drop Display ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพั พันสี่ร้อยแปด พิกเซล สำหรับในส่วนของชิปนะครับ แล้วก็ จี พี ยู นะครับ ก็มาพร้อมกับทางด้านของ Qualcomm นะครับ เป็น Snapdragon หกหกสอง Octa-Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ครอบทับมาด้วย Funtouch โอ เอส สิบเอ็ด แรมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุ แปด กิกะไบต์ รอมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุเช่นกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และรุ่นนี้สามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ กล้องหลังให้มาที่ สาม เลนส์นะครับ เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์มาโคร สอง ล้านพิกเซลนะครับ และเลนส์ Depth Sensor ความละเอียดให้มาที่ สอง ล้านพิกเซล และทางด้านของกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล บันทึกวิดีโอได้ เอช ดี สามสิบ เฟรม ในส่วนของ Bluetooth นะครับ ใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รูหูฟังให้มาที่ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ และรองรับการชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ด้วย สำหรับสีนะครับ ณ ปัจจุบันมีให้เลือก สอง สี สีน้ำเงินและสีดำนะครับ ราคาณปัจจุบันที่เราสำรวจมาอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูต่อกันในรุ่นที่ สาม นะครับ เป็นมือถือจากค่าย Realme นะครับ สำหรับมือถือจากค่าย Realme ก็เปิดตัวมาได้ค่อนข้างที่โดดเด่นนะครับ สำหรับรูปลักษณ์แล้วก็ทางด้านของสเปค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสเปคของ Realme รุ่นนี้มีสเปคอะไรที่ให้สนใจแล้วก็ให้สเปคอะไรมาบ้าง สำหรับ Realmenarzo ยี่สิบ Pro นะครับ ก็เปิดตัวมาเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ ขนาดหน้าจอนะครับ อยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว เป็นจอ Full เอช ดี Plus มาพร้อมกับจอ Punch Hole Display นะครับ หรือจอที่มีรูสำหรับกล้องหน้า ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล สำหรับค่าความละเอียดของหน้าจอ สี่ร้อยห้า พี พี ไอ และค่า Refresh Rate หน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ในส่วนของชิปนะครับ แล้วก็ จี พี ยู มาพร้อมกับชิปทางด้านของ MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า Octa-Core ความเร็วนะครับ อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู นะครับ มาพร้อมกับ Mali จี เจ็ดหก เอ็ม ซี สี่ มาดูที่ระบบปฏิบัติการกันบ้างนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ครอบทับมาด้วย Realme ยู ไอ ส่วน RAM นะครับ มีให้เลือก หนึ่ง ความจุ แปด กิกะไบต์ และ ROM มีให้เลือก หนึ่ง ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ สามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ด้วยกัน สำหรับกล้องหลังนะครับ ให้มาที่ สี่ เลนส์ เลนส์หลักค่าความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ค่าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์มาโครค่าความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ Portrait นะครับ ค่าความละเอียด สอง ล้านพิกเซล สำหรับทางด้านของกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ และรุ่นนี้บันทึกวิดีโอได้อยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม ในส่วนของ Bluetooth นะครับ ใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ และพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และยังรองรับการชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์นะครับ ส่วนสีมีให้เลือก สอง สี สีขาวและสีดำ สำหรับราคารุ่นนี้นะครับ ที่เราสำรวจมานะ ปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูต่อกันที่รุ่นที่สี่นะครับ เป็นมือถือจากทางค่าย Oppo นะครับ สำหรับ Oppo รุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าใส่เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ทางด้านของตัวเครื่องนะครับ มีความโดดเด่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพื้นหลังของเครื่องเป็นหนังนะครับ รวมถึงการสแกนลายนิ้วมือได้บนหน้าจอเลยนะครับ แล้วก็ให้กล้องมาถึง สี่ เลนส์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Oppo นะครับ มีรายละเอียดที่อะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง Oppo รุ่นนี้นะครับ เป็น Oppo รุ่น เอ เจ็ดสาม นะครับ เปิดตัวมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ขนาดหน้าจอนะครับ ให้มาที่ หกจุดสี่สี่ นิ้ว เป็นจอ Full เอช ดี Plus จอนะครับ เป็นจอ Water Drop Display ความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล ส่วนค่าความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ สี่ร้อยแปด พี พี ไอ และมีค่า Refresh Rate นะครับ อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ มาดูที่ชิปแล้วก็ จี พี ยู กันบ้างนะครับ ชิปเลือกใช้เป็นขุมพลังทางด้านของ Qualcomm นั่นก็คือ Snapdragon หกหกสอง Octa-Core ความเร็วของชิปรุ่นนี้จะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู นะครับ ใช้เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ทางด้านของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ ครอบทับมาด้วย Color โอ เอส เจ็ดจุดสอง สำหรับ แรม นะครับ มีให้เลือก หนึ่ง ความจุ หก กิกะไบต์ และ รอม มีให้เลือก หนึ่ง ความจุเช่นกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สามารถเพิ่มการ์ดได้ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ส่วนกล้องหลังนะครับ อย่างที่บอกไปให้มาที่ สี่ เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลัก สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับค่าความละเอียด และเลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซล และบวกเลนส์ mono อีก สอง เลนส์นะครับ เป็นความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล สำหรับทางด้านของกล้องหน้าของ Oppo เอ เจ็ดสาม ให้มาอยู่ที่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอได้ที่ เอช ดี สามสิบ เฟรม ส่วน Bluetooth นะครับ ใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พันสิบห้า มิลลิแอมป์และยังรองรับการชาร์จเร็วที่ สามสิบ วัตต์นะครับ สีมีให้เลือก สอง สี สีน้ำเงินและสีส้ม ราคาที่เราสำรวจมานะปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาถึงรุ่นที่ ห้า นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้ว เป็นมือถือจากค่าย Poco นะครับ นั่นก็ได้แก่รุ่น Poco เอ็กซ์ สาม Pro นะครับ สำหรับ Poco เอ็กซ์ สาม Pro เปิดตัวมาเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขนาดหน้าจอให้มาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว จอเป็น Full เอช ดี Plus หน้าจอนะครับ มาพร้อมกับ Punch Hole Display หรือจอที่มีรูสำหรับกล้องหน้า ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล ส่วนค่าความละเอียดของหน้าจอนะครับอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า พี พี ไอ และค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ เรียกได้ว่าค่า refresh rate เนี่ยสูงมากๆนะครับสำหรับ Poco เอ็กซ์ สาม Pro และเรามาดูทางด้านของชิปนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังอย่าง Qualcomm นั่นก็คือ Snapdragon แปดหกศูนย์ Octa Core ความเร็วของชิปรุ่นนี้อยู่ที่ สองจุดเก้าหก กิกะเฮิรตซ์ และทางด้านของ จี พี ยู นะครับ ใช้เป็น Adreno หกสี่ศูนย์ ในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ครอบทับมาด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง ส่วน แรม นะครับ มีให้เลือก สอง ความจุ หก และ แปด กิกะไบต์ และรอมมีให้เลือก สอง ความจุเช่นกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และรุ่นนี้ยังสามารถเพิ่มการ์ดได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ด้วยกันนะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ ให้มาที่ สี่ เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลักค่าความละเอียดให้มาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro ให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ และเลนส์ Depth Sensor ให้ความละเอียดมาที่ สอง ล้านพิกเซลเช่นกัน กล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล รุ่นนี้ยังสามารถบันทึกวิดีโอได้อยู่ที่สูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรม ในส่วนของ Bluetooth นะครับ ใช้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ และพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รูหูฟังมีขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ และยังรองรับเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี อีกด้วย ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ให้มาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับ สีมีให้เลือก สาม สี สีดำ สีน้ำเงิน และสีทอง ส่วนราคาที่เราสำรวจมาณปัจจุบันนะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และทั้งหมดนี้ก็เป็นสเปคของมือถือทั้ง ห้า รุ่นนะครับ ในงบราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ที่เราได้สรุปสเปคคร่าวๆมาให้ได้รับชมกัน ส่วนของราคาแต่ละรุ่นนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นก่อนจะซื้อนะครับ แนะนำให้หาข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ศูนย์บริการหรือร้านค้าที่วางจำหน่ายนะครับ ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยถ้าหากอธิบายรายละเอียดของมือถือรุ่นไหนนะครับ หรือรุ่นใดผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับทางด้านของใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ